ฮิวฮิวด่วนเมอร์ซี่อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ยินนี่ นี่คืออาการของคนเล่นนะนี่ฮะโอ้แล้วหัวร้อนใกล้แพ้ อะไรติดหน้าวะนะ
รู้รู้พิมเสน
นี่อะไรติดโคต้นคอนะ
เออดีดีดีปวดคออยู่
อ๋อต้นปวดคอนะโอเคปวดคอ
ไม่อยู่ให้กูด้วย ไงนะพิมเสนโอ๊ยโอ๊ยมาละอือหืออือหือ
เด็กติดเกมฮะเรามาดูเด็กติดเกมกันดีกว่าฮะ เด็กติดเกมครับ
ครับ อืมอย่าป้ามากนะไม่ขี้เกียจ
ดมต่อ น้องเจ๊ครับ ยิ้มให้กล้องนะฮะ <laughs> นี่เรากำลังเล่นตัวอะไรฮะ
พี่สาร
แล้วเรากำลังเล่นอยู่บนคอมใครฮะ
คอมของพี่ไอครับ
ครับผมสนุกไหมฮะ
ฮะ
แย่งกูเล่นหนุกไหมฮะ
หนุกครับ
แล้วเรากดกดทับให้กล้องดูหน่อยฮะ อือหือฆ่าได้สองตัว
ก็มันพึ่งเริ่มชิบหาย
อืม หนุกไหมฮะ สรุปกูกูต้องมานั่งรอมึงตรงนู้นใช่ไหมฮะ งั้นเล่นกันนี้ก่อนก็ได้
ใช่
นี่เอานี้ออกก่อนดีกว่า เอา ผ้าปิดปากออกก่อนดีกว่าจะได้แบบพูดแบบเต็มเสียงอะไรอย่างนี้เออ น่ารักจังเลย เดฟจุงเดฟ เดฟไม่แบบ
อะไรครับ
เราเป็นเกย์กับตุ๊กตา <laughs> ก็ดีนะได้อยู่ โอเค เดฟ
อืม
ดมไหมดมไหมปลายจมูกอ่ะ
ไม่เอา
<laughs> เราต้องป้ายจมูกตัวเองใช่ไหม โอเคป้ายจมูกตัวเองก็ได้ เฮ้ย ป้ายตัวเองก็ได้ เฮ้ย โอ้ย อากาศในห้องมัน ค่อนข้างเหม็นเว้ย โอ้ย เหม็นจังเลยเว้ยมันเหม็นเว้ย เหม็น มันเหม็นจริงเลย เหม็นจริงเลย เหม็นนะเจ๊บ ก็แบบอากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ต้องเข้าใจกันด้วยคืออากาศมันไม่ค่อยดีไงต้องโทษอากาศด้วยไม่ใช่โทษพี่เว้ย เฮ้ยเจ๊แปรงสีฟันเจ๊ป่ะเนี่ย
ฮะ
แปรงสีฟันป่ะ
ไม่ใช่ของเจม
เวลาแปรงฟันเขาให้แปรงยังไงนะ
เขาใส่ความรู้ไป
ร้องไห้เหรอคือแพ้หัวร้อนใช่ไหมร้องไห้เนี่ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เราเครียดเหรอแปรงฟันเลยแปรงฟันแปรงฟัน
พิมพ์ พิมพ์เสียนมันเข้าตา
น้องเจฟครับน้องเจฟบอกสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
ดีครับ
บอกกด subscribe พี่ไอพี่เจฟหน่อยฮะ
กด subscribe ให้พี่พี่ของผมหน่อย
โอเค bye bye นี่ bye bye ดังๆดังๆไม่ดังกูไม่ให้เล่นคอมมันนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย